การวิเคราะห์บทความการลงทุนเปิดร้าน CafeAmazon ใช้งบเท่าไหร่ การวิเคราะห์บทความเกี่ยวกับการลงทุนให้นักศึกษาอ่านบทความเรื่องเปิดร้าน CafeAmazon ใช้งบเท่าไหร่ น่าลงทุนจริงหรือไม่ อยากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการลงทุนในบทความดังกล่าว สามารถอภิปรายอ้างอิงถึงความรู้ที่ได้เรียนมา และค้นคว้าหาข้อมูลหรือแนวความคิดเพิ่มเติมมาประกอบการอภิปรายได้จากข้อมูลของ CafeAmazon บอกว่าร้านนั้นจะมี 2 รูปแบบคือในอาคารและนอกอาคาร หากเป็นในอาคารที่มีขนาด 40 ตารางเมตรขึ้นไป มีการคำนวณค่าใช้จ่ายออกมา จะต้องใช้เงินระหว่าง 2,389,000 ถึง 3,729,000 บาท ส่วนหากเป็นนอกอาคารค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ระหว่าง 2,689,000 ถึง 4,229,000 บาท รายได้ CafeAmazon ปี 2557 มีรายได้รวม 3,500 ล้านบาท ปี 2558 รายได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 5,400 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมา 54.28% ปี 2559 รายได้ 8,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 48.14% ปี 2560 รายได้ขึ้นมาเป็น 10,256 ล้านบาท คิดเป็น 28% ปตท.ตั้งเป้ายอดขายกาแฟ CafeAmazon ว่าจะเติบโตในอัตรา 25% ปตท.ยังตั้งเป้าหมายด้วยว่าจะมีสาขา CafeAmazon เพิ่มขึ้นเป็น 2,300 แห่งในปี 2561 และ 4,000 แห่งในปี 2565 ปตท.บอกว่าการเติบโตของคาเฟ่อเมซอนจะช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรของไทยด้วย เพราะกาแฟที่นำมาขายมาจากเกษตรกรของไทย นี่ยังไม่รวมไปถึงสินค้าขนมอื่นๆที่วางขายในร้านกาแฟที่มาจากผู้ประกอบการ SME แน่นอนว่าณวันนี้คาเฟ่อเมซอนคือร้านกาแฟที่มีขนาดใหญ่สุดในประเทศไทย และมีส่วนแบ่งการตลาดแซงแบรนด์กาแฟระดับโลกอย่าง Starbucks มาตั้งแต่ปี 2558 เลยมาจนถึงปี 2561 และน่าจะยังคงครองอันดับหนึ่งไว้ต่อไป ก่อนอื่นอยากทำความเข้าใจในการลงทุนของกาแฟ CafeAmazon เป็นรูปแบบแฟรนไชส์โดยการวางแผนเปิดแบบนอกอาคาร ประเมินราคาลงทุนต่อตารางเมตรประมาณ 21,045 บาท โดยใช้พื้นที่ประมาณ 150 ตารางเมตร ต้องเตรียมเงินประมาณ 21,046 คูณ 150 เท่ากับ 3,156,750 บาท และเงื่อนไขสำหรับการให้สิทธิ์แฟรนไชส์ 6 ปี ซึ่งหมายความว่าเราต้องได้ทุนคืนภายในระยะเวลา 3 ปีเป็นอย่างน้อย ตามมาตรฐานของการลงทุนแฟรนไชส์จะต้องมีกำไร 2% ถึง 4% ต่อเดือนจากเงินลงทุน เรามาจำลองสถานการณ์รายได้ที่มีกำไรจากต่ำสุดที่ 2% และสูงสุดที่ 4% ที่ 2% อยู่ที่ 63,135 บาท คิดต่อปี 757,620 บาท คืนทุน 50 เดือน คิดเป็น 4 ปี 1 เดือนที่ 4% อยู่ที่ 6,270 บาท คิดต่อปี 1,515,240 บาท คืนทุน 25 เดือน คิดเป็น 2 ปี 8 เดือน จากแบบที่ 1 คิดที่ 2% จะมีกำไรจากการลงทุนหลังจากคืนทุนแล้วเมื่อครบสัญญา 6 ปีอีกประมาณ 22 เดือน 1,388,970 บาท จากแบบที่ 2 คิดที่ 4% จะมีกำไรจากการลงทุนหลังจากคืนทุนแล้วเมื่อครบสัญญา 6 ปีอีกประมาณ 47 เดือน 5,934,690 บาท เบื้องต้นน่าสนใจมากในการลงทุน 3,156,750 บาท ทั้งนี้เรื่องของแบรนด์เองไม่น่าห่วงมาก เพราะแบรนด์ของ CafeAmazon ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว ยิ่งอยู่ในปั๊มปตท.ด้วยแล้ว ถือได้ว่าน่าลงทุน เรื่องของระบบการบริหารสาขาด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า 2,000 สาขา คงช่วยให้การสนับสนุนวิธีการทำธุรกิจไม่ยากนัก ในแง่ของการบริหารสาขาแต่สิ่งที่น่าสนใจคือทำเลของปั๊มที่จะลงมากกว่า ทั้งนี้ต้องมาคำนวณของลูกค้าขาจร ลูกค้าขาประจำที่จะมาใช้บริการในสาขาที่เราจะลงทุน เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ และเชื่อว่าทางแฟรนไชส์ซอเองก็น่าจะมีการทำข้อมูลก่อนที่จะตั้งปั๊มน้ำมันอย่างแน่นอน ข้อมูลนี้น่าจะสอบถามได้ไม่ยากนัก กรณีศึกษา ข้อมูลจากคุณพรณภาก็เป็นอีกหนึ่งในผู้สนใจเปิดร้านกาแฟ CafeAmazon เพราะเธอชอบการดื่มกาแฟเป็นประจำ และก็เป็นกาแฟในร้านของ CafeAmazon ด้วย เมื่อคุณพรณภาอยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟ CafeAmazon เธอจึงได้เข้าไปปรึกษาหุ้นส่วน ซึ่งเป็นเพื่อนของเธออีก2คน แต่พวกเธอยอมรับว่าช่วงนั้น พวกเธอไม่รู้เรื่องของระบบแฟรนไชส์เลย จึงทำให้เธอและหุ้นส่วนต้องศึกษาหาความรู้เรื่องของระบบแฟรนไชส์เพิ่มเติม หลังจากที่เธอและหุ้นส่วนรู้วิธีและขั้นตอนในการซื้อแฟรนไชส์ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนแล้ว คุณณภาก็ได้จัดตั้งบริษัทมารีนัสคอฟฟี่จำกัด เพื่อเป็นตัวแทนในการซื้อแฟรนไชส์เพราะคุณสมบัติของผู้ได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์ต้องมีสถานะเป็นนิติบุคคลเท่านั้น มีความพร้อมด้านการลงทุน เงินทุนหมุนเวียน และบุคลากรประจำร้านกาแฟ ขั้นตอนการซื้อแฟรนไชส์ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนคุณพรณภาเล่าให้ฟังว่า หลังจากจัดตั้งบริษัท เธอได้หาทำเลในการเปิดร้านกาแฟ ซึ่งถือได้ว่าสำคัญเป็นอย่างมาก พวกเธอหาทำเลมาตั้งหลายที่ สุดท้ายพวกเธอก็ได้เล็งไปที่เมืองทองธานี อีกทั้งมีผู้คนพลุกพล่าน มีการจัดงานแสดงสินค้าเป็นประจำ อยู่ในบริเวณที่มีคนผ่านไปมาไม่น้อยกว่า 3,000 คนต่อวันคุณพรณภายอมรับว่าขั้นตอนการขอซื้อแฟรนไชส์ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนในตอนนั้น ซึ่งเป็นร้านสาขาแรกของเธอและเพื่อนอีก2คนในการเปิดร้านกาแฟเรื่องของทำเลที่ตั้งเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมาก หลังจากเปิดร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนสาขาแรกในเมืองทองธานีประสบความสำเร็จ คุณพรณภาก็ได้ลงทุนเปิดร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนสาขาที่ 2 โดยเธอทำคนเดียวไม่มีหุ้นส่วนเหมือนร้านแรก โดยสาขาที่ 2 เปิดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และล่าสุดเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2561 ก็ได้เปิดร้านกาแฟสาขาที่ 3 ที่ห้างบิ๊กซีถนนพระราม 2 งบลงทุนในการเปิดร้านกาแฟ CafeAmazon แต่ละสาขาของเธอใช้งบประมาณในการลงทุนไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาท แต่ละสาขาร้านกาแฟ CafeAmazon มีการสร้างทีมงานขึ้นมาเอง สาขาละประมาณ 6 คน เป็นในรูปแบบของบริษัทเปิดร้าน 7 โมงถึง 3 ทุ่มมีการอบรมทั้งที่บริษัทปตท.และอบรมในร้านสาขา คุณพรณภายังบอกด้วยว่าเหตุผลที่เธอเลือกซื้อแฟรนไชส์ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนเพราะการซื้อแฟรนไชส์สามารถทำรายได้มากกว่าการทำงานประจำหรือการเป็นลูกจ้าง ที่สำคัญการซื้อแฟรนไชส์มีโอกาสเติบโตได้อีกมาก แม้ว่าการค้าขายจะมีความเสี่ยง แต่ถ้าเลือกแบรนด์แฟรนไชส์ที่ดี มีศักยภาพได้รับการยอมรับก็ไม่มีความเสี่ยง เช่นเดียวกันกับที่เธอเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนที่เจ้าของแฟรนไชส์การันตีว่าจะขายได้วันละ 300 แก้ว ซึ่งแต่ละสาขาของเธอก็สามารถขายได้ตามเป้า คือจุดคุ้มทุนที่เจ้าของแฟรนไชส์กำหนดไว้ หากคิดราคาเฉลี่ยแก้วละ 50 บาท ในแต่ละสาขาของเธอก็สามารถทำรายได้ประมาณ 450,000 บาทต่อเดือน นอกจากนี้แฟรนไชส์ร้านกาแฟ CafeAmazon ยังเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ถือได้ว่าเป็นแบรนด์กาแฟอันดับ 2 รองจากสตาร์บัคที่สำคัญยังเป็นแบรนด์ที่มีโอกาสเติบโต สร้างรายได้ที่มั่นคง และยังเป็นธุรกิจที่สามารถดูแลเธอและครอบครัวได้ จากตัวอย่างของคุณพรณภายอดขายเฉลี่ยวันละ 300 แก้ว คิดรายได้ทั้งเดือนโดยประมาณ 450,000 บาท จะอยู่ที่ประมาณ 14.03% หรือเท่ากับ 63,135 บาท จากการจำลองรายได้ที่ 4% เทียบกับรายได้ 450,000 บาท จะอยู่ที่ประมาณ 28.06% หรือโดยประมาณ 126,270 บาท ซึ่งค่อนข้างใกล้เคียงกับข้อมูลของคุณพรณภาเป็นอย่างมาก ทั้งนี้จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เราจะต้องเลือกทำเล ค่าเช่า ค่าแรงพนักงานที่สอดคล้องกับคุณสมบัติที่กำหนด เราคงเทียบกับสตาร์บัคไม่ได้ที่รับแต่ปริญญาตรีมาทำงานในร้าน เพราะต้นทุน 6 คนต่อวันก็มีผลต่อกำไรที่ได้เช่นกันถ้ากิจการเปิดร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนจะลงทุนในโครงการโครงการหนึ่ง โดยมีเงินทุนเริ่มแรก 3,156,750 บาท มีเงินสดรับปีละ 757,620 บาท เป็นเวลา 6 ปี การคำนวณระยะเวลาคืนทุนของโครงการ สมมุติว่าเราจะยอมรับโครงการนี้มีระยะเวลาคืนทุนเป็นอย่างไรจะอธิบายให้ชัดเจนขึ้น จากแบบที่ 1 คิดที่ 2% ปีที่ 1 3,156,750 ลบ 757,620 เท่ากับ 2,399,130 บาท ยังไม่ได้คืนทุน ปีที่ 2 2,399,130 ลบ 757,620 เท่ากับ 1,641,510 ยังไม่ได้คืนทุน ปีที่ 3 1,641,510 ลบ 883,620 เท่ากับ 883,890 บาท ยังไม่ได้คืนทุน ปีที่ 4 883,890 ลบ 757,620 เท่ากับ 126,270 ยังไม่ได้คืนทุน ปีที่ 5 126,270 ลบ 757,620 เท่ากับลบ 631,350 จะได้รับการคืนทุนในปีที่ 4 จากแบบที่ 1 คิดที่ 4% ปีที่ 1 3,156,750 ลบ 1,515,240 เท่ากับ 1,641,510 ยังไม่ได้คืนทุน ปีที่ 2 1,641,510 ลบ 1,515,240 เท่ากับ 126,270 ยังไม่ได้คืนทุน ปีที่ 3 126,270 ลบ 1,515,240 เท่ากับลบ 1,388,970 ได้รับการคืนทุนในปีที่ 2 เราควรจะยอมรับหรือปฏิเสธในโครงการนี้ การตัดสินใจในการลงทุนในโครงการควรพิจารณาหลาย ๆ เงื่อนไขก่อนทำการตัดสินใจลงทุน NPV และ IRR คือหลักเกณฑ์การลงทุนหลักที่ใช้ในการลงทุน ระยะเวลาคืนทุนคือหลักเกณฑ์รองที่ใช้ในการตัดสินใจในการลงทุน การหาค่า IRR และกิจการจะรับโครงการนี้หรือไม่ ถ้ากิจการตั้งผลตอบแทนที่ต้องการไว้ ระยะเวลาคืนทุน สูตรคำนวณเท่ากับ I หาร NI 23 เดือน หมายถึงระยะเวลาของการลงทุนที่กระแสเงินสดรับสุทธิจากโครงการเท่ากับกระแสเงินสดจ่ายสุทธิพอดี หรือกล่าวได้ว่าการลงทุนไม่มีกำไรและไม่ขาดทุนนั่นเอง ซึ่งโครงการนี้จะมีระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่ 23 เดือน หรือคิดเป็นระยะเวลา 2 ปี อย่างไรก็ตามการคำนวณระยะเวลาคืนทุนมีจุดอ่อนตรงที่ไม่ได้นำเรื่องค่าของเงินตามเวลาการพิจารณา และไม่ให้ความสำคัญกับกระแสเงินสดที่ได้รับภายหลังระยะเวลาคืนทุน วิธีมูลค่าปัจจุบันสุทธิ Net Present Value สูตรคำนวณ NPV เท่ากับมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดสุทธิของโครงการลบมูลค่าปัจจุบันของเงินลงทุน หมายถึงการพิจารณาโครงการการลงทุนโดยการประมาณจำนวนเงินลงทุน ประมาณกระแสเงินสดกำหนดอัตราผลตอบแทนที่ต้องการและพิจารณามูลค่าเงินที่คาดว่าจะได้รับสุทธิว่ากระแสเงินสดรับต้องมากกว่ากระแสเงินสดจ่าย ซึ่งแสดงว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เนื่องจากเป็นโครงการที่ให้ผลตอบแทนต่ำกว่าอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำที่ได้กำหนดไว้ อัตราผลตอบแทนภายใน Internal Rate of Return การพิจารณาโครงการการลงทุนโดยใช้เกณฑ์อัตราผลตอบแทนในการตัดสินใจว่าควรเลือกลงทุน ถ้าอัตราผลตอบแทนภายในของโครงการที่คำนวณได้มีค่าเท่ากับ หรือมากกว่าอัตราผลตอบแทนที่ต้องการ ก็แสดงว่าการลงทุนในโครงการคุ้มค่า ถ้าอัตราผลตอบแทนภายในของโครงการที่คำนวณได้มีค่าน้อยกว่าอัตราผลตอบแทนที่ต้องการ ก็แสดงว่าการลงทุนในโครงการนั้นไม่คุ้มค่า จึงควรปฏิเสธ บทสรุป การคิดลดกระแสเงินสด มูลค่า ปัจจุบัน สุทธิ ค่าแตกต่างระหว่างมูลค่าการตลาดและต้นทุนณปัจจุบัน ยอมรับโครงการถ้า NPV เป็นบวก ไม่มีปัญหาที่ควรกังวลในการใช้ตัววัดนี้ เหมาะที่จะเป็นกฎเกณฑ์หลักในการตัดสินใจ อัตราผลตอบแทนภายใน อัตราคิดลดที่ทำให้ NPV เท่ากับ 0 ยอมรับโครงการถ้า IRR ดีกว่าผลตอบแทนที่ต้องการ บทสรุป การคิดลดกระแสเงินสดต่อ ใช้การตัดสินใจแบบ NPV IRR ไม่น่าเชื่อถือในบางกรณี ดัชนีความสามารถในการทำกำไร อัตราส่วนระหว่างผลประโยชน์และค่าใช้จ่าย ยอมรับการลงทุนถ้า PI มากกว่า 1 ไม่สามารถใช้กับกรณีที่ต้องเลือกโครงการใดโครงการหนึ่ง อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับการเลือกลงทุนในกรณีที่มีเงินทุนจำกัด บทสรุป ระยะเวลาคืนทุน ระยะเวลาที่ใช้ในการที่จะได้รับเงินทุนกลับคืน ยอมรับโครงการถ้าระยะเวลาคืนทุนอยู่ในเวลาที่กำหนด เพิกเฉยต่อมูลค่าของเงินตามกาลเวลา และต้องกำหนดระยะเวลาคืนทุนที่คาดหวัง ระยะเวลาคืนทุนแบบคิดลด ระยะเวลาคืนทุนโดยมีการคิดลด ยอมรับโครงการถ้าคืนทุนได้ภายในเวลาที่กำหนด ต้องกำหนดระยะเวลาคืนทุนที่คาดหวังไว้เอง เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบ การลงทุนมีความเสี่ยงจึงจำเป็นต้องมีความรู้และต้องอาศัยข้อมูลรวมถึงหลาย ๆ ปัจจัยในการเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่ดีที่สุด
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ